สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม เมื่อนี้ตามแนวทางของคุณตาดวงเฮงครับ เอฟ ซี ครับ คุณตาดวงเฮงงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะหลังจากว่าเพิ่นว่ามาเมื่อนั้นก็มาแสดงความดีใจกับเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเพิ่นกะอ่าว่าบ่ทันได้ฝันมาเมื่อนี้นะครับเนาะตามความฝันของคุณตาดวงเฮงครับ เอฟ ซี ครับผม ก่อนที่ไปชมคลิปของคุณตาดวงเฮงกะอ่าอย่าลืมอ่า กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพอสวยพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมกะคุณ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอฟ ซี ครับผมทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ มักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะ วันนี้คุณตาดวงเฮงอยู่บ้านคนเดียวครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าสิไปฟังให้คุณตาเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นฝันจังไดเพิ่นฝันบ่ยาวเลยครับ เอฟ ซี ครับฝันแล้วก็ตีเอาความฝันหลดนะครับเนาะ ตีเอาแม่นๆหลดนะครับ เพิ่นฝันอ่าจังใดก็สิได้ฟังพร้อมๆกันนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะไปตาม ฝันของคุณตาดวงเฮงครับ เอฟ ซี ครับผม ครับเนาะ ไป ตามพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยเข้าไปครับ เอฟ ซี ครับผมให้คุณตาดวงเฮงเพิ่นบอกให้ฟังนะครับเนาะว่าเพิ่นฝันอีหยังครับ เอฟ ซี ครับผมไป เข้าไป อันนี้มาหอดมาถึงบ้านคุณตาดวงเฮงบันทีเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม ครับผม
ว่า
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง
มา
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับผมสวัสดี
วันเออสวัสดีครับ
สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้องครับ
ครับผม ตาม
เจ้ามาก่อนหมู่เนาะ
ครับผม
ครับ
ผู้มาล้นมัน
เออ
ได้ไป
อ่ะ ผมมากวานหมู
เออ
ครับ
เดินกันมือเดียวพี่น้อง
เออ
อ่า
ผู้มารุ่นพ่อฝันย่างกันขึ้นเลย
อ่า ครับ
อืม
แอดมินมาถามว่าบ้านฝันมาสั่น
เนี่ย
แต่ว่าเพิ่นมาโค้งสุดท้ายทีมงานมาโค้งสุดท้าย
ครับ ได้
ได้ตัวไหนก็พอ
อัน งวดก่อน
ครับผม
ได้อันเก้าศูนย์เนาะ
โอ
ครับผม้ อืม
ตรงตรง
อ่าเก้าศูนย์
เก้าศูนย์เลย
ครับ
ข้างบนข้างล่าง
อ่าทั้งบนทั้งล่างเอาหัวลงพร้อมหก
ทั้งบนทั้งล่าง
นี่
ศูนย์เก้าศูนย์แตกบนแตกล่าง
อ้าวตัว
ของคุณพ่อครับผม อืม อืม
อืม
ว่า เห็นว่ากิน กินกันเพิ่งเศร้าดีพ่อ
สลอง
เออฉลองกันอ่ะ
อ่าสลองหกศูนย์เก้าศูนย์ติพ่อ
เออ แมน
ครับ
โอ้ฝันแม่น
อืม
วันนี้
หืม
อืม
ฝันเห็นไทบ้านเก่าคือเก่าล่ะ
เออ
เอา
อืม
บ้านนี้เราเราเป็นพยาบาลเก่านะ
โอ้ครับผม
ครับ
พ่อพ่อฝันต้องหวัดว่าพ่อ
เออฝันมาขึ้นบ้าน
โอ
โอ้้
ฝันว่า
อืม
ฝันว่าเรามาซักเสียให้
เออ
พี่บ้าคนหนึ่งแล่นมาพะโวพะโว
เออ
ว่าเราเป็นบ้าดอกพระท่าน
อืม
ครับ
อืม
มันแล่นหนีไปว่องไฮโลคนว่า
เออ
ว้า
ฮะ
พี่บ้านะ อืม
ตัวนี้เราเรามาซักเสียคอย
เออ
ย่องเสียยัน
ครับ
อืม
มันย่องอยู่แต่น่ะ
โอ
อืม
ระดับผู้ใหญ่
โอ้ย
้
บ้านเก่าไม่ยองเสียซักเสียให้
เออซักเสียให้เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันเป็นรอยเลขเด้อพี่น้องอยู่นี่
เนี่ย เนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์
เสือลายตัวนี้บ่พ่อ
ครับเนี่ยเนี่ยเบอร์มัน
โอ้ยร้อยหนึ่งพี่น้อง
อืม
เออตัวนี้มันแม่นเลขบนอ่ะเนี่ย
ตัวไหนพ่อ
เนี่ยเนี่ย
โอ
อืม
โอ้แล้วยองอยู่แถวนี้แหละจี
้
เอออยู่นี่นั่นมันนั่นเลขบนอ่ะ
โอ้แล้วยองอยู่นี่แหละพี่น้องว่า
อืม
โอ
ซั่น
อืม
้
อืมคนมาซักเสื้อให้พ่อ
ครับ
อ่าพี่บ้านกัดแดนหนีไปทาง
อืม
ที่ว่าแล่นนี้ไปหาบ้องไฮโล
อื่นพุ่นน่ะ โอ
เอ้อ
<coughs> มาในเล่าแบบ
เออ
ย่องย่องอยู่นี่ละ
เออ
เออ
ย่องเท่าใดขี้ไข่มันแห้งหลายบัด
เออ
ปาดโธ่
โอ้
ไหลออกเรื่อย
เออมันเราบ่แล้วเป็นว่าสิไปวงไฮโล้น้ำมู
ๆโอ โอ
โอ้ฟ้าว้สิไปน้ำหมู
เออ
ซักเสียพัดได้แหงอยู่
เออ
ครับ
อืม
นี่ละเบอร์มัน
เออ
อืม
นี่ละบาเบอร์
โอ้
อื
เบอร์เบอร์ร้อยเบอร์ร้อยเนาะ
ม
เบอร์ร้อย
เออ
ครับแล้วตัวนี้มันนั่นเลข
แต่อยู่พ่อ
ไทยว่ะ
ให้ทีมงานเบิ่งตัวพ่อทีมงานหาให้
โอ้เป็นจังไดบาดเสียไล่หมันซะมาบาดนี่
เออ
ก็บ่มีหยังนะพ่อ
บ่มันนั่นเลขบาน
หืม
อันหกตัว
อืม
อืม
เออเราย่องอยู่แต่นี่ละ
อืม
ย่องแต่ข้อเสีย
อืม
อืม
อืมอืมบ่มีหยังมีอันเดียวนั่นล่ะพ่อ
บ่
ยังยกข้อเสีย
อืม
ครับ
อืม
งอออกขี่ไข่ให้ออกบาดนี่
ย่องเท่าไรขี่ไข่เป็นยังไร
โอ
โอ
โอ้ยเราไม่
้
้
ได้ไปวงไฮโลน้ำหมู
โอ
ครับ
้
อืมเลยบ่ได้ไปรุ่นน้ำเข้าเจ้าซ้ำ
อ่า บ่ได้ไปวงไฮโลน้ำหมูซ้ำ
ครับ
เพิ่นอายุหลายปานใดพ่อ
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อ
เราคนแก่เติบ
ติผู้ใหญ่บ้าน
ครับเพิ่นเสียแล้วบ่พ่อ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
ครับ
เพิ่นเสียแล้ว
โอ้ผู้ผู้ฝันเห็นว่างวดว่าหันบ่พ่อ
บ่
มันคนละคน
คนละคน
อืม
ผู้ผู้นี้เพิ่นตายแล้ว บ่พ่อ
ม้วนตาย
บ่ทันตาย
โอ้ตอนปลดเกษียณแล้ว
เมื่อนั้นตายแล้วเออแต่ว่าปลดกระเทียนเขาก็เริ่มยังไงจะว่าเขาว่าจะไปถาม
อืม อืม
โอ้ยังก็พ่อ
พี่น้องกันด้วย
อืม
เราไม่ได้ไปถาม
โอ้มีกระดาษไหมหั่นกระดาษหยังพ่อ
มันกระดาษ
อืมบ่มีเลขบ่อยู่ในหันพี่น้อง
บิน
แต่ว่ามันเห็นกระดาษอีหยังเฉยๆก็ได้บ่จกดอก
เออ
เออ
บินเลข
นี่มันเป็น
หรือหรือเป็นตัวเลขบ่อยู่พี่น้องอยู่หัน
เออ
เขียนเลขไว้นั่นน่ะ
มา
เออ
เฮ้อ
เฮ้ยแม่นอีหลีพี่น้อง
เอ้า
เออเนี่ยเขียนเลขอันนี้เราไว้
ตีโอ้มี
เออ
โอ
เรื่องในใจ้เห็นกระดาษ
เนี่ยนะ
เออ
ก็คักอยู่แต่ว่าบ่บายดอกเขาสิว่า
เออ
อ่าล่วงเกิน
เออ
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 นั่นละอัน
โอ้โอ้พ่อเขียนไว้
เขียนบินนี่ละนี่
เออ
อ๋อเขียน
เขียนเบอร์
สะดุ้งสะดุ้งมาแล้วก็แล้วเขียนไว้
ครับเบอร์ร้อยเนี่ย้เบอร์ร้อย
โอ พี่น้อง
โอ้เขียนเบอร์เสือไว้
อืม เออหนึ่งศูนย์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 หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เขียนไปทั้งสามตัวนี่
ครับมันออกหรือบ่
ฮะ
ออกจังซี่
โอ้ยมันจัก
พ่อมัน
เอา
แล้วพ่อ
สัญจรงวดนี้
มันบ่แน่ได้พ่อ
อืม
สัญจรงวดนี้ได้พ่อมันไปไปได้เบิ
อืม
บ่แน่
ดเด้
อาจสิศูนย์ศูนย์นี่ก็
ครับอืมเป็นไปได้เวิดดิ อืม
โอ้พ่อได้เขียนไว้ตื่นขึ้นมาน่ะ
ครับ อืม ส้มนี่นะอันนี้เขียนไว้อันส้มนี่ดังเนี่ยนะ
ครับ
อ่า
มันคือเลขแค่ว่าซั่น
อืม เออ
โอ
พ่อก็เลย้มาเขียนไว้เลยย่านย่านลืม
ทั้ง อย่าลืมก็บ่เห็นหง
อืมครับผม อืม
อ่ามาฟังมาเบิ่งตื่นขึ้นมากับมาฟังเบิ่งว่าตัวไหนมีอยู่ในเสียนี่ติ
อืม เขียน
ไม่อย่าสิลืมมือเด้อ
ฮะ
มือเอาไปย่อง
เป็นนาติ
เออ
แล้วก็ย่องย้อนเนาะ
ศูนย์สองตัวชี้กันที่ว่าเป็นแปดบ่
อายุเพิ่นพ่อได้ถามบ่
จังว่า
เอออายุเพิ่นเท่าไหร่พ่อ
มันเป็นได้ก็อยู่ประมาณ ว่ามันถึงมแปดสิบแล้วเนาะ
โอ
อืม้
ครับ
นั่น
มมแปดสิบแล้วจิ
ครับเจ็ดสิบกว่าๆพุ่นละมที่เขา
อืม
อื
แปด
ครับผม
ม
เพิ่นไม่ยอเสื้อให้
เออ
ครับ
ยออยู่หม้องเดียวนี่ติพ่อ
ย่องเงี้ยมองเดียวนะ
อืม
ยอยามได้เขียนใช่แห่งไรออก
อืม
อ่า
เลยบ่ได้ไปเบิ่งไฮโลบ่ได้ไปเบิ่งหยังเขาเจ้าเนาะ
ย่อง บ่
บ่ได้ไปรุ่นซ้ำติ
<laughs>
ถ้าได้ไปเบิ่งเงินลงไฮโลนี่ยังมีลุ้นกว่านี้ได้พี่น้อง
เออ
อืม
แต่ว่าเอาแนวนอนบ่ได้เด้พี่น้องเลขสัญจร
แต่ว่า แต่ว่านั่นน่ะมันคือเป๋าเป็นที่ของเรา
ครับ เออ
ครับ
เป๋าหน้าเป๋าหลังจังซี่นะ
มันเป็นไปได้เบิดแล้วพ่อ
ตัดเลนเอาพี่น้อง
อืม
หนึ่งศูนย์ไปถึงเนาะ
ครับตัดเลนเอา
ครับ
ศูนย์หนึ่ง
อืม
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โอ้ยก็อยู่ในหันแล้วพ่อเลขสามตัว
อยู่ในนี่
เนาะ
อืม
พ่อก็เลยมาเขียนไว้
อืม
อืม
มีตัวไหนได้พ่อ
มัน
พ่อมักนะ อ่า
มันเขาก็ฟันเนี่ยเขาก็
โอ
ถือซื้อส้ม้เนี่ย
พ่อมักในความฝันตัวของนี่ล่ะเลขตัวนี้ล่ะวะติ
อ่า
อืม
แต่ว่าอยู่เสือก็มีหนึ่งศูนย์ศูนย์
อืม
อืม
พ่อก็เลยมาเขียนไว้กลับสามประตูไว้เลย
ครับ
แต่ว่า แต่ว่าเป็นเลขมากแล้วแม่นแต่เด้พี่น้อง
อ
เลขมาต้องถามืเลขมากแล้วนำแล้วมาตัวไหนนะพี่น้องงวดนี้
ม อ่า อ
มันืก็
ม
เพราะว่าอย่างนี้ว่าฝันจองวัดว่าอันยังเสาเก่าต้นไอ้เสาสี่ต้นหรือเสาเก่าต้น
อืมนั่น มันได้เฮียนเก่ามือมันที่ว่ากันละมากูจะถือเลขว่าที่ว่าซั่น
ครับ เออ
มันมีโอกาสเป็นตัวเก่าได้บ่พ่อพ่อเห็นตัวฝันเห็นตัวของเก่าๆนี่
ว่า แต่เก่ามันสิยังตัวเก่าอยู่เด้เนาะ
อืม ฝันเห็นแต่ว่าของเก่าๆเฮือนหลังเก่า
เออเฮียนกับหลังเก่า
อืมเสากับเสาเก่าต้น
อืม
เออระบาดนี้กับพ่อก็ไม่เห็นเขายองเสือใส่กับมีศูนย์ทุนอีก
เสาก็ เออ
มีโอกาสบ่พ่อ
เพราะว่านี่นะก็มักแต่ทุ่มนี่
มาจะมาจะชุดนี้
อืม
ครับ
อ๋อหนึ่งศูนย์ศูนย์ของพ่อนี่แหละครับพี่ครับผม
อืม
อืม
มันก็บอก
ตัด
เสือลายก็มีตัวเดียว
ครับนี่ตัวเดียวมีหลายตัวอยู่
อืม
<laughs> แต่ว่า
แต่ว่าเพิ่นมายองตัวนี้
เออแต่ว่าย่องมักปีก
เออพอพอใส่ถุงมือก็ได้จำได้
ครับ
อืม
เพิ่นมาซักเสือให้เตี้ย
เสียกูสีเขียวๆอันน่ะว่าซั่นมันก็แม่นสีนี่ล่ะ
อ่า เออ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
ผู้ใหญ่บ้านเก่า
มาซักเสือให้
อืม บ่ได้ย่องเล่นนั่นอยาก
อ่า
อยากไปว่องไฮโลน้ำมูก็ลงบ่ได้ไป
เอ้ย
<laughs>
ว่ามันเพิ่นยองจนมุนอุ้ยปุ้ยบ่เนาะเพิ่นเพิ่นยองเลข
เออ
จัง
สามประตูดิบ่เนาะฮะ
จังว่านั่นน่ะ
เออ นั่นแหล้ว
ย่องอยู่เด้อ
เอ
เออ
ย่อง
อย่องจนมุนอุ้ยปุ้ยย่องก็หันน่ะเออ
<laughs>
แม่นได้แท้เด้
เอออาจ อาจจะปีนหน้าปีนหลังอยู่นี่
เออ
ย่องบ่ได้ขี้ไข่มันแน่งอกโอ้ย
ครับผม
เออ
บ่ได้ไปน้ำหมู่
อืม
ออกอีหลีเหรอติ
เออ
มัน
เออ
ให้
สัญจรว่าสิว่ามันเป็นไปได้อะนะ
พี่บ้าก็แล่นมาบัดแล่นมาก็
เออ
แล่นหนีซ้ำพี่บ้าก็ได้
เออ
ที่ว่ากันแล้วนี้ไปวงไฮโลพุ่น
เออ
อืม
เขาละว่าเราเป็นบ้าแล้วก็จะ
ครับ
อืม
ไปอาลานละกัน
อืม
เอาหมุนเอาอยู่นี่แหละครับเพิ่นยองหมุนอุ้ยปุ้ยเด้
อ่า
เออ
อืม
ก็ต่อไปก็เดี๋ยวเห็นบักเขียเนาะ
เออ
อ่ะหึ
จากจากพี่บ้าแล่นนี่นะ
อ่ะ
เออ
ครับ
บักเขียนี่เป็นหน่วยเฮากำปั้นนะ
โอ
ผมต้นเรี
ป้าโท
้
ยนเตียน
มะเขือ
ครับ
โอ้
อืมบ่มันสิแม่นแล้วบ่
หน่วยขาวๆใหญ่ๆหน่อย
อ่า
ครับผมอืม
ครับ
บักเขียได้กูอยากซุปได้ว่าแต่
<laughs>
จักหน่วยบาดนี้พ่อ
หลาย
ที่
เออสวนบักเขียเพิ่น
เออครับผม
แต่ว่ามันหลาย
โอ้ สิบ่ว่าศูนย์ศูนย์อีกบ่เนาะ
อืม ดังว่านั่นแหล้วอืม
มะเขือกับกลมๆบ่
เออเห็น
เนี่ย
จังว่า
กลมๆเด้ เออ
<laughs> เนาะ
อื
เพิ่นจักสิตีว่าง
ม
ครับ
ได้ดอกก็เท่านั้นล่ะ
ครับผม
โค้งสุดท้ายมาตามอีกแล้วนึง
อืม
เออมันมือ
อืม
มันก็หัวก็ฟันได้เดียวนะ
ครับ
แม่นครับผม
ครับ
เอา
อื
ให้พ่อยก
คุณถอดยกมือให้พี่น้อง
ม
ครับผมเอาเอาอยู่นี่แหละเบิดประตูอยู่นี่นี่ล่ะ
เอฟซี
อืม
อืม
แม่น
ครับผมอืม
อ
อ๋อืแม่นบ่ล่ะ
ม
อืม
เออ
แม่นบ่ล่ะพ่อเอ้ยนั่นล่ะ
เออ
อืม
เป็นเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านในเสียมีแค่เลขร้อยเดียวนั่นนะ
อืม อืม
ที่แม่งก็แยกออกมาให้
ครับ
เพราะว่าคันสิเขียนร้อยเดียวตัวเดียวโคโลมันก็บ่แม่นเนาะ
อืม เออ ต้องเขียนต้องแยกออกให้เบิด
เออ
อืม
ต้องแยก
มีหอดหนึ่งศูนย์มีหอดศูนย์สองตัวตัดให้พร้อม
แม่นต้องแยกออกเบิดทุกตัวทุกหม่องทุกบอลนะพี่น้อง
อืม ที่จริงเขียนรอยเดียวกับโคโลเลยแล้ว
แม่นตัวเดียวโคโล
เออ นะครับ
มีหนึ่งศูนย์ศูนย์
ครับผม
ศูนย์หนึ่งศูนย์ และศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ครับผม
ครับพี่น้องเอฟ ซี ตัดออกมากันหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์
เนี่ยไปยังไงอืมอืม เอาครับผม
มาหลายตัวนะครับพี่น้อง
อ่ะ
เอฟ ซี
ทำนี่แหล้วเนาะครับเนาะ
ตามนี้
ผม
ตามโค้งสุดท้ายอีกเช่นนึงพี่น้อง เอฟ ซี
ครับ เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไปเด้อ เอฟ ซี ครับ
ผมก็
อ่าคุณตาดวงเฮงฝันแม่นครับ
ซื้อ ตัวนี้นะก็
เอฟ ซี ครับผม
มักตัวนี้ละ
อืม
ผมมีตัวที่ซื้ออีก
จนไหนเปิดไปเปิดเมื่อขึ้นไป ค้นหาเสียเลยบอกว่า
อืม
มันมีข้อมันต้องมีเลขอยู่นี่นะจี
เออเสียเขียวผมต้องมีเลขนะก็เห็น
ครับ
อ่ะ
อืม
เมื่อใดก็น้องก็เคยเห็นเบอร์มันนะ
เออครับผม
โอ้
<laughs> ก็เคยก็เคยเห็นเบอร์มันเนี่ย
อืม
เมื่อใดก็น้องนะ
ครับเบิ่งยามเบิ่งยามใดก็เห็นยามนั้นว่าติพ่ออืม
ก็เห็นเบอร์มันอยู่ ไปเบิ่งแล้วมันเป็นเบอร์ลอยจี
อืม ก็ตื่นขึ้นมาก็มาเบิ่งก่อนเบอร์ร้อยซะว่า
ครับ
แต่ว่ามันคือเผา
อืมเป็นเป็นไปได้เพราะ
เป่าเนาะ
อ้าวโศกมันร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
มันเป็นไปได้เพราะว่ามันสัญจรเนาะ